สวัสดีค่ะคุณจี ดูวันนี้อุ้มทำอะไรทาน อ่อมเนื้อค่ะ เห็นเมนูคุณจิเมื่อเมื่อคืน เห็นแล้วแบบน่าทานมาก อยากทานมากเลย เช้านี้เลยจัดเลยค่ะ อ่อมเนื้อ หอมมากเลยค่ะ น่าทานไหมคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งเมนูว่าอุ้มทำอะไรทาน นี่ค่ะ ผัดถั่วงอก หมูสับใส่เต้าหู้ทอดด้วย สองเมนูทำตามคุณจิเลยค่ะ น่าทานไหมคะ แล้วเดี๋ยวทานข้าวกลางวันค่ะ ให้ดูอ่อมเนื้ออีกทีหนึ่งปิดท้าย กำลังเดือดเลยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ทานด้วยกันค่ะคุณจี อ่อมเนื้อกับผัดถั่วงอกหมูสับเต้าหู้ทอด เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ